คนไข่สุกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ปิดไฟรอก่อนเลย เอากุ้งลงไปคั่วนิดหน่อย
ใส่พริกยังใส่พริก
เพราะกุ้ง ฮะ
ใส่พริกแล้วใช่ไหม
อ้าวลืมใส่พริก ลูกค้าก็ขอเผ็ดลืม เมนูอะไรนะเนี่ย เสร็จแล้วไปเร็วๆเปิดร้าน อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำอีกเหรอ
ยัง
โอ้เปิดมาแล้วเร็วๆโอ้แมวหายเอาเร็วๆเร็วๆเปิดร้าน
น้ำ
เราก็จะได้รีบอาบน้ำไปเลยโทรมาเมื่อกี้กี่เจ้าไม่รู้นะ ไปไปไป ไปกินข้าวเร็ว ต้มปะโอ้นี่ของโปรดเลยเนี่ย ขาอ่อน ซื้อขาหมูมา ทำไมนี่มากินพร้อมกันเลยดิเดี๋ยวไอ้ซิมมันอาบน้ำอีก วันนี้กินข้าวกอง ไม่ทำกับข้าวเอาทำอย่างเดียวขาหมูก่อน อันนี้3 ชั้นกิโลนะครึ่งโล ก็เดี๋ยวจะแพ็คไว้ก็ไว้เก็บไว้ใช้ ทำเป็นคอร์สก่อนนะหั่นแล้วก็เสร็จเดี๋ยวจะไปทำเป็นคอร์สใส่ถุงใส่ถุงไว้ เดี๋ยวหั่นเสร็จจะทำเป็นคอร์สแบบนี้ครับใส่ชั่งน้ำหนัก เดี๋ยวเวลาใช้ก็จะสะดวกเวลาออกมา จากการหั่นเสร็จแล้วนะครับก็นี่เลยครับ ก็ใส่ถุงทำคอร์ส เก็บ น้ำหนัก ก็ตามแต่ที่ใครสั่งมาราคาเท่าไหร่ครับทำคอร์สนี่ก็จะ มันก็จะมองออกว่าเราจะได้กี่ถุงถุงละเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็จะไปฟิตไว้ในตู้เย็นแล้วก็รอมีเมนูมาหรือบิลมาก็ นำออกมาทำครับ อะไรนะ
ไข่ข้นต้มยำกุ้ง
ไข่คนต้มยำกุ้ง
ขอเผ็ด เปรี้ยว
ก็ เดี๋ยวธรรมดาจะไม่ได้ใส่พริกก็เดี๋ยวต้องใส่ให้ด้วยครับ ไข่คนต้มยำกุ้ง
เอารสจัดเผ็ด
ขอเป็นรสจัดเผ็ดเปรี้ยวมา ก็ใช้ไข่2 ฟอง อันนี้กุ้งต่อ1ที่นะครับ ปรุงรสชาติก็ขอรสจัด ก็เน้นเปรี้ยวครับแต่ไม่ต้องเน้นเค็มเนี่ยแต่เปรี้ยวขึ้นมาอีกหน่อยธรรมดาใช้ครึ่งช้อนตวง แล้วก็ใส่นมนิดหน่อยมันเป็นต้มยำน้ำข้น แต่เป็นรูปแบบของไข่คน เราก็จะตีใส่ชูรสใส่น้ำปลามะนาวแค่นี้นะครับแล้วก็นม ตีไว้เลย เดี๋ยวผมจะตั้งกระทะ เดี๋ยวนี่อีกส่วนหนึ่งก็จะซอยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับกับใบมะกรูดไว้รอโรยหน้า ก็จะใช้กุ้งรวนน้ำมันให้สุกไปเลยครับ แต่ก็ใช้น้ำได้นะถ้าใครจะใช้น้ำโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน คือตั้งน้ำแทนน้ำมัน คนไข่สุกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ปิดไฟรอก่อนเลย ก็เปิดเดี๋ยวไข่แข็ง แล้วเราก็ เอากุ้งลงไปคั่วนิดหน่อย
ใส่พริกยังใส่พริก
พอกุ้ง ฮะ
ใส่พริกแล้วใช่ไหม
อ้าวลืมใส่พริก ลูกค้าก็ขอเผ็ดลืมไป เดี๋ยวต้องลวนพริกนิดหน่อยเดี๋ยวพริกจะเหม็นเขียว ลืมไปว่าเขาขอเผ็ด ก็จะต้องใส่พริกไปด้วย เดี๋ยวจะใส่น้ำไปนิดนึงครับ ให้ยังไงให้พริกมันสุกสักหน่อยเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียว แล้วก็ค่อยคนกับไข่เพิ่มไปได้ไม่เป็นไรครับ เพราะธรรมดาจริงๆก็ใช้น้ำได้นะ แต่ผมถนัดใช้น้ำมันเพราะว่าคั่วทีเดียวแล้วก็ผัดทีเดียวจบไปเลย ไม่อยากลวกกุ้งด้วยน้ำครับเรื่องของเรื่องผมชอบลวกกุ้งด้วยน้ำมัน กุ้งมันจะกรอบเด้งหน่อย ก็จะโรยเนี่ยครับเป็นหน้าของไข่ข้นต้มยำกุ้งที่ร้านครับ ไม่ยากครับ ออกดีครับเมนูนี้ ก็จัดเตรียมไว้ครับเดี๋ยวมีรถมารับเป็นแอป